สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง khowwatrang funny วันนี้นะคะว่าก็จะมาเอ่อให้ทุกคนนะคะได้ดูวิธีการเก็บดูแลรักษาข้าวสารให้ รักษาข้าวเปลือกให้มันอยู่ได้นานๆนะคะทุกคนหลังจากเราเก็บเกี่ยวเสร็จนะคะ เราก็ต้องเอาไปตากแห้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอามา
เก็บใส่กระสอบอืมอืมบ้าน
เราต้องเอามาร่อนร่อนเสร็จแล้วก็ใส่ในกระสอบนะคะ ทุกคนแล้วก็นำไปสีนู่นนี่นั่นแล้วก็รับประทานได้ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ ร่อนแล้วก็วิธีการ เอ่อเก็บใส่เข้า กระสอบกันค่ะทุกคนไปดูเลยการร่อนข้าวสารนะคะ ทุกคน
หลังนึง ยี่สิบสามสิบบาทแล้ว
เทข้าวสารนะ
เมื่อว่าแพ็คนึงได้กี่บาทแพ็คนึงได้
เออข้าวเปลือกเออข้าวสารเลยล่ะ ข้าวเปลือก
สิบสองบาทจะเลยนั่น
ร่อนในตัวที่มันไม่ใช่ข้าวเปลือกนะคะ เอาออกไปนะคะ
ทำ
ใส่ถัง
ไปอะ
แล้วก็จะร่อนมาตรงนี้นะคะ แล้วก็เทใส่กระสอบ
มามานั่น
เฮ้ย
ทำนะทำไปหมดนะ
มันคันมากเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้น เราคิดว่าคนที่แพ้หรือคันอะไรพวกนี้ อย่าร่อนดีกว่านะ ซึ่งนั่นก็คือว่าเอง
คลิป เดี๋ยวคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง khowwatrang Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เจ๊ใครยังไม่กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่ง เกมเมอร์ทั้งหมดไปกดกันด้วยนะ